ตรงนี้เป็นชิ้นงานที่เรามีการแบ่งระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าเราพักไว้ก่อนนะคะ เราถักด้านหลังสูงขึ้นมาทั้งหมด 8 แถวค่ะ ด้วยดอกเต็ม แล้วด้านข้างมันจะเป็นซิกแซก ที่มันเป็นซิกแซกเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องถักดอกที่เป็นสามเหลี่ยมมาปิดทีหลังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF159 นะคะ EP นี้จะเป็น EP 6 เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อโครเชต์ granny square นะคะ สี่เหลี่ยมสลับสีต่อดอกเฉียง ข้อมูลใน EP 6 เราจะถักตัวเสื้อตรงขึ้นมานะคะ นี่นะจากตัวเสื้อที่เป็นผังแบบนี้ ด้านล่างที่ใส่ระบายสีตัวนี้นะคะ เป็นช่วงที่เป็นลำตัวกับสะโพก ช่วงนี้จะมีความยาวทั้งหมด 35 เซน พอเราได้ช่วงที่เป็นลำตัวกับสะโพก 35 เซนเสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่จุดนี้เราจะแยกเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง อันนี้เป็นผังการต่อของดอกที่อยู่ด้านหน้า เรามาดูด้านหลังก่อน เป็นผังเดียวกันนะคะ มันทับกันอยู่ เราจะแบ่งงานออกเป็นสองด้าน จุดตัวนี้ เป็นจุดเดียวกับข้างล่างจำนวนดอกที่เราต่อ เราจะต่อโดยที่เอาแค่ข้างหลังอย่างเดียวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แถวนี้ 8 แถวต่อไปจะเป็น 7 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ แล้วก็แถวที่ 3 8 แถวที่ 4 7 แถวที่ 5 เป็น 8 แถวที่ 6 เป็น 7 แถวที่ 7 เป็น 8 แถวที่ 8 เป็น 7 นะคะ มันจะสลับกันระหว่าง 8 กับ 7 แล้วด้านข้างอ่ะมันจะหยัก ส่วนที่เป็นด้านข้างตรงนี้ เราจะถักดอกสามเหลี่ยมเพื่อปิดให้ตรงแขนเป็นเส้นตรงนะคะ แต่ช่วงแรกที่เราต่อดอกสี่เหลี่ยม เราจะต่อด้วยลักษณะที่มันเป็นซิกแซกขึ้นไปก่อน ต่อดอกแบบนี้ขึ้นมาจนถึงนับแถวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แถวที่ 8 จำนวนแถวที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 ดอก พอเราได้ 7 ดอกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 9 จะเป็นด้านบน มันก็จะต่อฝั่งด้านขวา 1 2 อันนี้เป็นดอกเต็มนะคะ ฝั่งทางนี้ 2 ดอก 1 2 แล้วตรงกลางมันจะเป็นส่วนที่เราจะตัดมุมเพื่อให้เป็นคอเสื้อ เราจะต่อตามผังตัวนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ชิ้นงานที่เราต่อจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นชายเสื้อ ขึ้นมาตรงนี้ จะเป็นช่วงที่เป็นลำตัวนะคะ อันนี้ลำตัว อันนี้ชายเสื้อนะ ชายเสื้อนี่จะเริ่มตั้งแต่ตรงสะโพกนะคะ ความยาวตั้งแต่ชายเสื้อจนถึงจุดที่เราจะมีการแยกด้านหน้ากับด้านหลัง แบบนี้นะ ตรงนี้ ที่เราจะมีการแยกด้านหน้ากับด้านหลัง ความยาวตรงนี้วัด 35 เซนนะคะ ความยาวตามชอบเลย ถ้าความยาวยังไม่พอคุณก็ต่อด้วยดอกเล็กวนวงกลมจนคุณได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ ความยาวตรงนี้วัดจากตรงใต้รักแร้คุณลงไปนะคะ จนถึงชายเสื้อ หลังจากนั้นเราจะแยกงานออกเป็น2ด้าน ด้านหน้าเราเว้นไว้ก่อน เราแบ่งครึ่งนะคะ ของพี่เมย์จำนวนดอกนะคะ ด้านหน้า9ดอก ด้านหลัง9ดอก เราตัดมุม ใส่ marker ไว้3ตัวเพื่อไม่ให้งานมันแยกออกจากกันนะคะ 1 2 3 แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายของลำตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้แถวลำตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแถวที่เราจะถักตัวเสื้อ ถ้าเราดูเราต้องดูผังด้านนี้ แล้วเราจะเห็น ถ้าเราดูผังตามนี้นะคะ เราจะเห็นจุดที่เราเชื่อมต่อ มันจะดูย้อนกลับขึ้นมาค่ะ พี่เมย์จะต่อจากตรงช่วงที่มันเป็น ใต้รักแร้สูงขึ้นมาตรงหัวไหล่ งานจะวางแบบนี้นะคะ แบบที่คุณเห็นตรงนี้เลย แถวที่1สำหรับการต่อ ตรงช่วงที่เป็นหน้าอก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ดอก แถวต่อไปมันขึ้นมามันจะเป็น7แล้วมันก็จะเป็น8ต่อไปเป็น7แถวนี้เป็น8มันจะสลับกันไปนะคะ วิธีต่อเป็นการต่อเข้ามุมปกติเหมือนที่เราต่อ เวลาเราต่อนะคะ เราก็เตรียมดอกหน้าตาแบบนี้ ถักแล้ว1มุม พอถักแล้ว1มุมนะคะ ต่อปิดตรงมุมตัวนี้ค่ะ มุมแหลม จุดที่เชื่อมต่อ 1 2 3 4 5 6 7 7 จุดนะคะ เราก็จับชิ้นงานขึ้นมา เชื่อมต่อเหมือนเดิมค่ะ ใช้โซ่หนึ่งในการเชื่อมต่อ ค่อยๆต่อไปนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะว่าต่อดอกจะมีการลื้อไหม เรายังไม่ต้องเก็บเศษเส้นสีขาวที่เราถักตัวนี้ค่ะ แต่เส้นอื่นเก็บได้เลยนะคะ เราเหลือไว้ก่อนก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้ามั่นใจเราก็เก็บซ่อนเศษเลย เชื่อมต่อนะคะ มันจะใช้แทงดึงผ่าน พอเราต่อเสร็จเราก็กลับมา หน้าตาเดิมแบบนี้ค่ะ เพื่อเช็คงาน เพราะถ้าเราไม่กลับหน้าตาเดิมเราจะงงนะ ค่อยๆต่อนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ EP ต่อไปจะพาลดคอด้านหลังนะคะ ตอนนี้ให้เราถักด้านหลังขึ้นมาก่อน ด้านหลังกับด้านหน้าถักคล้ายกันนะคะ แตกต่างกันตรงที่ตำแหน่งที่จะลดคอ เดี๋ยวพี่เมย์ถักนำไปก่อนแล้วจะอธิบายให้เห็นภาพ มันเข้ามุมนะ เวลาต่อมันต่อสองด้านนะคะ อันนี้ด้านที่สอง เราถักมาก่อนหนึ่งด้าน เอาด้านที่สองมาต่อ อันนี้ด้านที่สาม อันนี้เป็นมุมค่ะ ค่อยๆต่อมาเรื่อยๆ จะถักได้ไวหรือช้าขึ้นอยู่กับเราถักดอกแดงข้างในไว้ค่ะ ถ้าเราถักดอกแดงข้างในไว้ จะทำให้เราถักได้ไว ที่เหลือเราก็หยิบมาแล้วก็ใช้สีขาวต่อได้เลย ถ้าเราถักสีแดงด้วยสีขาวด้วย มันจะค่อนข้างใช้เวลานะ ของพี่เมย์จะถักสีแดงไว้ก่อน ถักเติมไปเรื่อยๆก่อนค่ะ จำนวนกี่ดอกขึ้นอยู่กับรอบตัวเรานะ ชายเสื้อถ้าเราต้องการขยาย เราก็ทำได้นะคะ ต่อเป็นเดรสก็ได้นะคะ อันนี้มันคั่นด้วยโซ่หนึ่ง มันก็จะวนไปถัก ด้านที่สี่ โซ่หนึ่ง เชื่อมต่อโซ่ แล้วก็ดึงผ่าน ถ้าเราชัวร์นะ เราก็เก็บเศษได้เลย ถ้าเราไม่ชัวร์ เราก็ดึงตัวนี้ออกมา แล้วเราปล่อยเส้นนี้ไว้ก่อน เส้นอื่นสามเส้นเราตัดได้เลย เส้นนี้ค่ะ ตัดได้เลย เส้นสีแดงก็ตัดได้เลยเพราะซ่อนแล้ว เส้นเริ่มต้นก็ตัดได้เลย ถ้ายังไม่ชัวร์เหลือเส้นนี้ไว้ เอาไว้เก็บทีหลังก็ได้ ทีนี้ถ้าเราชัวร์ ที่บอกว่าให้เหลือไว้เนี่ยเพราะเวลามีการแก้ไขเราจะได้หาจุดได้ ถ้าเราเก็บซ่อนไปแล้วเนี่ยเวลามีการแก้ไขเราจะหาไม่เจอ การซ่อนที่แนะนำก็ให้ใช้เข็มปักคอสติสซ่อนนะคะ ซ่อนไปตามลาย พี่เมย์จะล็อกก่อน ล็อกปลายไหม แล้วเราก็ซ่อนปลาย ตัดปลายไหมทิ้งค่ะ แบบนี้ เราก็ต่อแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ เวลาเราดูลายหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วเราต้องกลับมาด้านเนี้ย กลับมาท่านี้แล้วเราจะเห็นจุดที่เราต้องเชื่อมต่อจุดนี้ เชื่อมต่อจุดนี้ แล้วอีกดอกนึงมันก็จะเกินออกมา ดอกที่เกินตรงนี้มันจะเท่ากับแถวที่ผ่านมาตัวนี้ค่ะ ลายมันจะเยื้องกันเห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเรานับแถวนะ เราก็นับจากแถวนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 เราจะต่อขึ้นมาทั้งหมด8แถวนะ เวลาเรานับแถวให้นับแบบนี้ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้เราต่อขึ้นมาถึงแถวที่8 แถวที่8ตรงนี้ใช้กี่ดอก แถวที่8จะใช้ 1 2 3 4 5 6 7 7 ดอกนะคะ ต่อขึ้นมาจนถึงแถวที่8 แถวที่8จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้นะ อันนี้เป็นดอกเต็มทั้งหมดนะคะ ถึงแถวที่8ให้เราต่อสูงขึ้นมาแบบนี้ แล้ว EP ต่อไป เราจะมาต่อด้านบน แล้วเว้นตรงช่วงนี้เป็นคอด้านหลัง หลังจากนั้นเราจะไปถักด้านหน้า ด้านหน้าเวลาถัก ถักเหมือนด้านหลัง แต่ช่วงคอมันจะต่ำลงมาเห็นไหมคะ ต้องถักสูงกี่แถว นับแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 6 ด้านหน้าถัก6แถว แถวที่6ใช้กี่ดอก อันนี้เป็นแถวที่6นะคะ 1 2 3 4 แถวที่6อยู่นี่ 1 2 3 4 5 6 7 7 ดอก ผังตรงนี้ดูได้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ หรือคุณจะ capture หน้าจอตรงนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ ของพี่เมย์ด้านหน้า9 ด้านหลัง9นะคะ ตอนที่เริ่มแบ่งข้างหน้ากับข้างหลัง มันจะเป็นข้างหลัง8ดอก ข้างหน้า8ดอก เพื่อให้ตรงที่เป็นรักแร้มันเว้าเข้ามานิดนึง EP ต่อไปจะเป็นลดด้านหลัง แล้วก็ถักชิ้นงานด้านหน้าค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถกดเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade ได้ สนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ โดยการกดที่ปุ่มขอบคุณ หรือที่เรียกว่าปุ่ม Super Thanks นะคะ ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอที่เป็นรูปหัวใจค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมย์ในการทำคลิปสอนคุณต่อไปนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ